ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณกำลังรอคอยนะคะ ข่าวดีจากความรักกับใครสักคนนะคะ ช่วงนี้ระวังอารมณ์นะคะ คำพูดและการตัดสินใจหงุดหงิดง่าย ระวังบุตรบริวารจะทำให้คุณอารมณ์เสีย คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางเกี่ยวกับเรื่องงาน ขับรถต้องระวังนิดนึง อย่าใจร้อน หงุดหงิดง่าย ระวังอุบัติเหตุนะคะ หลายๆคนมีโอกาสได้เงินพิเศษ เงินค่านายหน้าหรือค่าคอมมิชชั่น มีโอกาสได้เงินพิเศษเข้ามา หลายๆคนมีเรื่องกังวลใจเรื่องแม่นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ ระวังปัญหาทะเลาะกับคนในบ้านนะคะ หลายๆคน ช่วงนี้คุณคิดเรื่องทำงานเรื่องหาเงินนะคะ เรื่องทำงานเรื่องหาเงินนะคะ เดินทางบ่อยนะคะ ระวังอารมณ์นิดนึง หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดบ่อย ระวังมีปัญหาทะเลาะ กับคนในบ้านหรือคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครที่รอเงินมีโอกาสได้เงิน ใครรอข่าวดีนะคะ จากทางไกล มีโอกาสได้รับข่าวดี คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน ทะเบียนรถและอายุแม่ของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีส้ม และสีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ หนึ่ง สาม สาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ